สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ
รู้ไหมว่า
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
แล้งแห้ง
เสนอ
รู้ไหมทำไม
กปร.
จึงเต็ม
กับงานของในหลวง
ฟ้า รู้บ้างไหมว่าคนไทยเป็นคนโชคดีหนักหนา ที่เกิดมาใต้บารมีพระองค์
สำนักงานกปร.หรือชื่อเต็มว่า สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นองค์กรระดับชาติ มีหน้าที่รับผิดชอบต่อการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ภารกิจหน้าที่ของสำนักงานกปรนั้นก็คือว่า เราเป็นหน่วยงานที่จดบันทึกแล้วก็ประมวลพระราชดำริแนวความคิดหรือความคิดที่พระองค์ท่านอยากที่จะลองให้พวกเราทำสำนักงานกปรก็จะประมวลดูว่า 1ปัญหามันคืออะไร นะครับแล้วก็มันควรจะเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานหรือบุคคลหรือองค์กรอะไรบ้างในการที่จะดำเนินการแก้ไข สำนักงานกปรก็จะจัดการประชุมหารือกันก่อนนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องนั้นๆเนี่ยได้ตรงกันไหมเรื่องที่สองเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราจะทำกันยังไง จะขับเคลื่อนกันยังไงใครมีหน้าที่ยังไง อีกเรื่องหนึ่งก็คือ งบประมาณนะครับหรือค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ ทำยังไงให้ในการใช้งบประมาณเนี่ยได้ประหยัดหรือคุ้มค่าที่สุดแล้วก็ส่งผลกับให้พี่น้องประชาชนให้ยั่งยืน
ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน